สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่วงนี้แม่น้อยก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ว่า บ้านกับเฟอร์นิเจอร์เขามาฮอดไสจั่งใดแล้วนะคะ ช่วงนี้ของที่เขามาน่าจะเกือบ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าของเข้ามาทุกวันนะคะ เข้ามารัวๆทุกมื้อทุกมื้อมันจะหยุดก็อาทิตย์นี้ก็เฮ็ดไปก็ได้หยุด เพราะว่าวันที่สิบเป็นวันหยุดเนาะนิติก็บ่ให้ขนของขึ้น แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดอีกค่ะ เพราะว่าเขาบ่ให้ขนของขึ้นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันพักผ่อนเนาะค่ะเนาะก็ค่อยๆเฮ็ด ช่วงนี้เฟอร์นิเจอร์เข้าซ้อนๆกันทุกมื้อนะคะก็สิเป็นช่วงขนเตียง ช่วงชุดแรกเฟอร์นิเจอร์ชุดแรกสิเป็นเตียงนอน โซฟาแล้วก็ที่นอนนะคะเฟอร์นิเจอร์ชุดแรก มื้อต่อมาก็เป็นอ่าเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่น เครื่องปั๊มน้ำนะคะ เครื่องบ่แม่นเครื่องปั๊มน้ำเครื่องกรองน้ำเอามาติดตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เป็นเอ่อมันก็จำบ่ได้มันหลาย จากนั้นมาก็สิเป็น อ่าเป็นตู้ค่ะ เป็นตู้รองเท้า อ่าตู้รองเท้าแล้วก็ตู้คอมเนาะค่ะโต๊ะคอมนะคะ แล้วก็เป็น ตู้ใส่อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด แล้วก็เป็นตู้อเนกประสงค์สำหรับ กินข้าวค่ะพี่น้องสำหรับกินข้าวนะคะ ซึ่งหลังบ้านก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหลังบ้านเรียบร้อยแล้วติดกรงกันนกนะคะถ้าบ่ติดกรงกันนกบ่ได้ค่ะนกมันหลายนะคะก็ติดกรงไปแล้วเรียบร้อยเฮ็ดให้โล่งให้โปร่งดูสวยงามขึ้น ที่แรกแม่น้อยบอกกับช่างว่าแม่น้อยอยากได้ลูกกรงสำหรับยื่นออกไปตากผ้าข้างนอก เพราะว่าอันเก่ามันบ่มั่นคงย้านหล่นลงไปใส่เขา พอพอเฮารื้อออกเสร็จปั๊บนิติบอกว่าบ่ให้ต่อเติมแล้วนะคะ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเอาไว้อันเก่าเฮาก็ใช้บ่ได้เนาะค่ะ ถ้าเฮาสิเฮ็ดใหม่เพิ่มนิติว่าบ่ให้เฮ็ดก็เอาโอเคก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะนี่ก็คือตู้ที่แม่น้อยเอามาใส่ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ ตู้ตัวนี้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดอยู่บนอยู่บนตู้ เพราะข้างหลังมันจะมี มันจะมีช่องสายไฟออกนะคะ ทุกชั้นนะคะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอำนวยความสะดวกในห้องคงห้องครัวมีครบทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวก็สิได้จัดขึ้นชั้นให้พี่น้องได้เบิ่งในลำดับต่อไป เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเฟอร์นิเจอร์เข้าก่อน ถ้าเฟอร์นิเจอร์เข้ามาครบแล้วเซ็ต เซ็ตเฟอร์นิเจอร์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะเซ็ตที่วางสิ่งอย่างแล้วเรียบร้อยก็สิเป็นการเดินสายไฟค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าจุดใดเราใส่ไฟแน่นะคะ สายไฟอาจสิเดินหลายจุด อันตัวนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ เป็นตู้อเนกประสงค์ข้างฝาเนาะแล้วก็เป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็ สิมีโต๊ะคอม ก็ สั่นตู้วางรองเท้านะคะ ช่วงนี้ก็สร้างก็สิแออัดกันแน่ก็เลยให้เขามาทยอยคนละมือ แต่ว่ากับของทุกอย่างที่พวกตู้พวกหยังนี่เป็นของอ่า แม่น้อยซื้อของโฮมโปรทั้งหมดนะคะ เป็นของโฮมโปรทั้งหมด พอดีตู้เสื้อผ้าเนี่ยอยากได้แบบ งามแน่แบบตู้บานสไลด์นะคะ ปรากฏว่าตรงข้านเห็นบ่คะ ตรงข้านเหนือที่นอน มันต่ำมันแค่ร้อย ร้อยเก้าสิบเซนหรือร้อยแปดสิบเซนนี่แหละบัดนี้ตู้ที่มันงามๆที่เฮาอยากได้ดันสองร้อยขึ้นค่ะ ความสูง ก็เลยถ้าเฮามาวางเลยคานมันก็จะดูบ่สวยเนาะก็เลยตัดสินใจก็เลยต้องเอาตู้แบบธรรมดา แต่ก็บ่เป็นหยังดอกมันต้องเอาตามพื้นที่ค่ะเฟอร์นิเจอร์บางอย่างมันต้องใช้ตามพื้นที่เนาะส่วนข้างหลังตู้ที่เฮาเห็นนี่ข้างหลังตู้โต๊ะกินข้าวนี่จะเป็นตู้คอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์แบบตั้งพื้นแบบเครื่องเครื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าบีบีเพิ่นใส่แบบนั้นเพิ่นว่ามัน เอ่ออิหยังล่ะความไวอิหยังมันหลายกว่าโน้ตบุ๊กอิหยังของเพิ่นดอกบ่รู้ดอก แม่ก็เอาเอาแล้วแต่เพิ่นมันก็ต้องมี ความเพลิดเพลินบันเทิงจิตของลูกซื้อไว้โลดก็เลยว่าเอาจัดการไป เพราะว่าเพิ่นได้ซื้อแบบนั้น แล้วก็เดี๋ยวกำลังสิเข้าที่เข้าทางล่ะค่ะ ถ้าบ่ผิดพลาด อีหยังเกิดขึ้น ถ้าเฟอร์นิเจอร์เขามารัวๆทุกมื้อนี่ก็ อาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้า อาจจะได้ให้บีบีนะย้ายของจากห้องเก่ามาอยู่ห้องใหม่แล้วเพราะว่าของเนี่ยที่ต้องเอามาจัดขึ้นชั้นนะคะ แต่ว่าพิธีพิธีเอาฤกษ์เอายามก็น่าจะเป็นวันที่สิบเก้าวันเกิดแม่ไหย่น้อยถ้าบ่ผิดพลาดเนาะค่ะ อ่าส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ยังบ่เข้ามาก็คือเอ่อเครื่องซักผ้าค่ะ เพราะว่าเครื่องซักผ้าเมื่อถึงมื้อนัดแล้วปรากฏว่าของบ่มีเขาขอเลื่อนเป็นวันที่สิบสามหรือวันที่สิบหกแม่น้อยจำบ่ได้นะคะ ประตูแม่น้อยเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะกำลังทาสีนะคะ กำลังทาสี ก็ คิดว่ามันคงสิบ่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 คลาดเคลื่อนเกินนี้แล้วค่ะ เตียงกำลังสิเตียงนี่กับมื้ออื่นก็สิประกอบค่ะ เพราะว่ามาตั้งแต่หลายมื้อแล้วยังประกอบบ่เสร็จกับโซฟานะคะ มันเกิดการผิดพลาดเพราะว่าช่างเพิ่นบ่เก่งเพิ่นให้เปลี่ยนช่างอีกคนนึงมาจัดการเนาะก็บ่เป็นหยังมันน่าจะทัน น่าจะทันตามที่เฮา คาดหวังไว้เนาะค่ะ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเกือบจะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานให้พี่น้องฟังนะคะ รับรองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องเห็น น่าสิเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับพี่น้องนำค่ะ เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ได้จาก YouTube นะคะ นี่คือประตูหน้าบ้านที่พี่น้องเห็นคือ